ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่แตงโมพารวยค่ะ แตงโมพารวยมื้อนี้มาพบพาพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาวเด้อค่ะเด้อมาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องว่าโค้งสุดท้ายแล้วข้าวมาตามให้พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่หนึ่งกันยาค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาฟังปู่ตาสิสรุปเลขให้พ่อแม่พี่น้องเป็นตัวใด มาติดตามรับชมรับฟังไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะผู้ที่เขามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแตงโมพารวยด้วยนะคะเด้อ
มื้อนี้มือโชคมือหมานพี่น้องเอ้ย
อา
ทำตัวดียิ้มสบายสบายเอา
ทำตัวให้สบายมันว่าพุ่น
ครับผม
ทำตัวให้สบายให้ใจร่าเริง
ครับผม
ให้ใจสดใส ยิ้มสู่มื้อนี้
ครับผม
เอออาแม่ครูขออวยพรให้
เราจะรวยไปด้วยกัน
เอฟ ซี ทางบ้านสุผู้สุคนทั่วโลกเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ให้ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้ได้เงินเต็มกระเป๋ามื้อนี้ให้ได้สร้างบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
ก็สินิมนต์คุยกับปู่บาดนี้ขอบุญบารมีเพิ่นพ่อเพิ่นได้ให้ลูกให้หลานได้สร้างบุญนำกันเนาะ
ครับ
ครับ
เอ้า
รบกวนมาเนาะปู
ว่าไรบอกกวนอันเชิญเพิ่น
โอ้ครับผม
ลูกค้าเทวดาทิ้งทักทิ้งจะบอกเลยว่าอย่างนี้มาเป็นทักขีพยานอีนั่นน่ะมาเป็นทักขีพยานมาลูกหลานที่ได้มีบุญห่วงทางวะทางพุทธศาสนาทางท้ายกันอืมเอาที่ได้เอาพระทั้งกระจายคืนให้อืมรับปากไรบ้องรับปากไรบ้อง
ครับได้ครับ
จ้า
รับปากว่าสิเธอกันอืม
จ้า
แล้วพอตั้งที่หายไว้
จ้าปู่
ครับผม
คันว่ารับปากว่าไรดี
ครับ
รับปากจ้าปู่
เอาคันว่ารับปากว่าไรดีตั้งรับปากพอดีให้ไปสักขีพยานเทวดาฟ้าดินเออลูกพระเทวดาเจ้าพอบารมีปูที่ราคาปูตาปูพุ่มปูปุ่นคุ้มทิ้งทักษิณบอกเรื่องแห่งนี้ว่าเป็นทักษิณพยานวางหลุดร้านถึงใหญ่ไม่เหลือมากมองทางอืมทางพุทธศาสนาเอาผ้าทั้งกระจายคืนมาเอาวันนี้อยากขอขอขอท้ายพานด่างของอีนั่งหลางพานด่างของอีนั่งหลางอืมปูตาเป็นผู้บอกอืมให้เป็นชื่อกลางอืมจุดชุดกะ
ครับ
เป็นจุดชุดกะ ทางโลกมนุษย์ ว่าคือใจตัวใด มือนี่วันที่หนึ่ง มือฉันวันนี้วันที่หนึ่งหอดหกทุ่ม วันที่หนึ่งหอดหกทุ่ม เออ พร้อมทั้งปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราช พญานาคทุกมงเราพระเป็นพระทิพย์พระราชวาอีนางดา คือใจไม่เบิ่งห้องต่างพระคนต่างทั้งวัดทั้งวัดอืม มาถือว่าหนักหรอกเป็นหลานจืดๆว่าหนักตักไหมว่าหนักตักไหม หอปูที่พระขาวได้ที่เท่าไหร่ ใครตอบได้ตอบมา
เก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปด
ถูกต้อง
อืม
ถ้าพ่อเก้าเก้าไป พ่อสิฉันนางบักข้าวว่าสิพ่อสิฉันนางบักข้าวว่า
<laughs>
เพราะว่าพ่อสงสัย พ่อสิฉันนางบักข้าว เคยฉันกับฉันคือกองนะว่า
อืม
ถ้าเป็นนักถือว่าฉัน ครับ ไม่ว่าอีนางหนักบ้าง เตรียมพร้อมหรือยัง เตรียมพร้อมแล้วเขาเอามาเสียงไม่ดี
เสียงไม่มีแล้ว
เต็มเหยือกเลย
เสียงไม่ดี ระวังมันหกระวังมันหกระวังมันหกนะ จะไปมันหกจังค่ะ ไม่อยากเลิกเห็นไหม มันหกแล้วเห็นไหม
งกแล้ว
หกแล้วจ้ะ
ทำยังไงมันหกนะทำยังไงมันหกแล้ว
หกหมดเลย นั่นน่ะ
ทำยังไงมันหกมือเขาเบียกคอมือ
เออ
เอามาเช็ดหน่อย
เอามาเช็ดหน่อย
เอามือไปเช็ดหน่อยเฮ้ยทำไมมันถึงหก เพราะว่าอะไร เพราะต้องการให้มันหก
มันมีหกนะปู
บ้านได้ที่เท่าไหร่ หอปูที่ปะขาว
จ้าปู
เก้าเก้าแปด
อืม
เก้าเก้าทำไมมันหกล่ะ
ครับครับ อืม
โปรดพิจารณาญาณในการรับชม
เก้าหกแปด
จ้า
แค่นั้นจบ แค่นั้นจบ
แสดงว่าเทียบ
ไม่ปัญหาอย่างว่ามาหาแท้
มันเป็นบ้านเลขที่ซื่อๆบ่ปู่
มีปัญหาอะไรกับพ่อมา วันที่หนึ่งพ่อให้จอดฟรีนะ ไม่เสียเงินสักบาท
อืม
ที่หนึ่งจอดที่
พ่อสรุปแล้วไม่เอาเงินกับลูกกับหลานหรอก
โอ้บ่เอาเนาะปู่เนาะ
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
อืม
ใครอยากจอดก็จอดฟรีเลย
ถูกมันกว่านี้ให้คือเก่าล่ะปู่เอ้ย
เอา คักดูดิ
ครับผม
คักดูดิ
อืม
ผู้ใดมาหอปูที่พระขาวว่าเลขที่บางวันว่าเลขที่ก็หอปูที่พระขาวเลขที่
อืม
แค่นั้นจบ แค่นั้นจบเออแล้วไข่มดแดงวันที่หนึ่งมันเถิดไหมพ่อเถิดเหมือนเดิม
เก้าเก้าแปด
อ้าว
วันที่หนึ่งวันเถิดแต่เมื่อวานมันบุก
ว่านบูด
มีปัญหาไหมช่างหางนั้นเขาไม่เรียกปัญหาหรอก
ที่หนึ่งเก้าเก้าหกแปด
จ้า
โอ้มื้อนี้มาแง่ไหม
ไม่ได้
เออเขาแง่ว่าจะเช่าแล้วพ่อไปจองมากเลย
โอ้ครับผม
เถิดเรียบร้อย
เก้าหกแปด
พร้อมกินได้
อื
เถิดพร้อมกินได้แต่ว่ามือว่านเนี่ยผู้ใดกระยานว่าได้ขายผู้ใดกระยานว่าได้ขาย
ม ครับผม
ไปแง่ว่าทอดไว้ทอดมาว่ากระบุกกระเน่าฉันตัว
อืม
พ่อเห็นมันหมดพ่อกระว่าฉันตัวแต่ว่ามือนี่เฮ็ดไม้ว่าฉันทุกหมูเทศสีมด เอามาใหม่อืมไข่มดแดงแดง มีแต่ไข่ตรงตรงมีแต่ไข่ตึงตึงป้าด
อืม
พร้อมรับประทานได้ค่ะว่า
ครับ
บักเทียเอกเอาไปเอามั่งแหละ
เอาก้อนหมูเลยปู
อีร่างกองกอยเขาไปเอามั่งแหละเพราะว่าลูกตาเดือดได้
ครับ
ปาดที่ท้อไข่มดแดงเขามามั่งค่ะ เจ็ดสิบก็เจ็ดสิบไม่เป็นปัญหาเพราะว่ามันถูก มันถูกมันเป็นแต่แค่ว่าตีเขาจักไหม
อืม
ว่างหันน้อย
อืม
เมื่อวันที่หนึ่ง
ต้องหันกัน
เขาอารมณ์ตี
อืม
ผู้ไปแง่กับไปแง่ใครไม่ไม่ แง่ตั้งแต่หกทุ่ม
อืม
ไปแง่ใครมาแบบแต่หกทุ่ม แง่กับแง่กับดูอ่ะคือสิเห็นหงพอว่าฉันเขาไม่ไพ่เนาะเขาไม่ไพ่มดแดงกับว่ากัด
อืม
อืม
อืม ไปแง่ยังกัดขึ้นมดแดงว่ากัดมันนอนหลับ
ครับ
ใครโพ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 ลงมา ได้หลายหลายเต็มที่พ่อเต็มที่วันนี้เต็มที่ ตอนละเจ็ดสิบบาทไม่ลดไม่ลดไม่ลด
อืม
สมัยน้อยมาต่อก็ไม่ลด
เราหวัดนี้บ่ลดเนาะปู
ไม่ลดไม่ลดเจ็ดสิบพอดี
อืม
บ่ขาดบ่เกินเออเอาเจ็ดสิบบาทก็เอาลดชื่อให้เขานะ มันงามคักงามในขนาด
อื
บ่อึบ่อยากมัน
ม
ไปแง่มาก อ้าวคืองามเขาลูกขายหมดเลย เท่านั้นกว่า
อื
ไม่พูดอะไรมากมาย
ม
แค่นั้นแหละ
คือจบเนาะปูเนาะ
จบแล้ววันที่หนึ่งอ่ะ
โอ้วันที่หนึ่งจบเลย
อันที่หนึ่ง
สี่โมงแรง
สี่โมงแลง
ที่ได้ฟอนใช้กล่องเงา พ่อเสียงคือว่าโทษไหมล่ะพี่
โอ
ได้ฟอนใช้ฮึ
้
ฮึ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 คุณพี่พ่อ มันไม่ธรรมดาได้ พ่อยกโป้วะบ่ยกก็ได้
<laughs>
ไม่ต้องยกโป้หรอกพ่อ้
โอ นิ้วหนึงก็บ่ยกแล้ว
ขี้ข้างเนาะ
โอ้ครับผม
เป็นขี้ข้างปีนกระเช่าห้องแล้วมั้ง
ปิงกับบ่ห้อง
ฝนตกหลายเออมันลงเข้าไปทางไหน
โอ้มันสิหันฝน
มันเข้าบ้อง เข้าห้องแล้วท่านว่า
ครับ อืม
อ๋อละนอหกเก้า พอว่าอีกว่าว่าจะหนึ่งว่าว่าแล้วเขาว่ามันผ่านไหมผ่าน
อืม
เออเราเราจังไหนเราว่ามวนเขาว่าเขาตัดสินแล้ว
ครับผม
เออเราเราหก
อืม
พอตั้งใจว่าทางนี้ เออเราเราหกเก้า พอว่าผ่านวะ คุณครูผ่านไหม no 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 เขาว่า
อืม
เอาเขาคือว่า no ไปว่าหนัง no no เขาว่า ไปว่า ไม่ผ่าน
อืม
ป้าพออุทาชอบมาทางว่าดี หอดวันที่หนึ่งตัดสินว่าบ่ให้ผ่าน
ครับผม
อ้า มาเป็นจังสันวางวางกันว่าเออแล้วเนาะ พุทธ
อืม
มาจังไหนกับว่าบ่ แต่อีนั่งแต่งเมาลูกโตมาเลยเออแล้วเนาะเก้าหอ ไปยังบ่ได้ พอพอเออแล้วเนาะแปด ผ่านบ่เออแล้วเนาะแปดหกผ่านบ่ อืมใครแดง ใครแดงประธานว่า
โอ้โห
โอ้
ต้องรับพิจารณาวันนี้ตัว เออแล้วเนาะแปดหก ต้องรับพิจารณาดู เอ้า
ตรงๆแล้วบ่ปู่
เออเรา แปดหก
โอ้
สงสัยจะผ่านนะ
ครับผม
หกเก้ามันร้าทางไหน
อืม
เออแล้วเราไปหก มันไม่ใครว่า
ครับ
ออกมาแปลกๆดีกว่า สงสัยจะให้ผ่าน
ว่าอะไรกับปู่
เออแล้วเราแปดหก เออแล้วเราแปดหก ฟ้าจังสิ
อืม
อ้าวเขาเขาเปลี่ยนเข้ามาใหม่ว่าหันว่าให้ว่าหกเก้าว่าพามาพา
อืม
เพราะเขาเอาไปชื่อๆนั่นแหละเอาไปเออแล้วเนาะแปดหก เออใครเลยเขาว่า
อื
อืม
ม
สงสัยครูจะตรวจการบ้าน
ครับ
สงสัยจะผ่านอยู่เขาว่าจำที่
ครับผม
เออแล้วเนาะแปดหก ขอปู่ที่มะขาวเก้าเก้าไป
ครับผม
อย่าลืมนะ ดูไหนมา อย่าขี่ผ่านขี่กาย หอปูที่มะขาวกับไม่เลยขี่คือกัน อืม นั่นแหละ ทำไมมันถึงหก เพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยง
อืม
ทะลุ ทะลุแล้วพอเมื่อเท่าไหร่เมื่อเท่าไหร่
ไม่ใช่
ได้ได้ พ่อเตรียมตัวที่พ่อแล้ว กองหน้าหมดเลย ให้คือเต็มโยกนี่ ที่รถแดงไป เท่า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  ได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะ อืม หมดแล้วถามแล้วว่า
คันมัน
สรุป
คันได้ก็มันแนวถามล่ะปู่เอ้ย
สรุปง่ายๆวันนี้วันที่หนึ่งสรุปง่ายๆแล้ว
ครับ ครับผม
ได้แล้ว หอปูที่ผาขาวผู้ใดไปผู้ใดมากเขาจะเริ่ม เบิ่งป้ายชักก้อนน้ำตกเขาอยู่ใกล้ๆป้ายก็เยอะเบิ่งแล้ว ตั้งแต่พ่อใหญ่เอาน้ำตกมาใส่ป้าย เห็นไหมเชื่อเชื่อถ้ากันเบิ่งได้นะ
โอ้หนูเห็นแล้วปูหนูรู้แล้วบัดนี้
ฮอตตาลูบ่อืม
หนูหนูเห็นแต่โดนแล้วตอนนั้น
อืมเอาเอาเอา ให้ลูกหลานไม่ฉกไม่ดักไม่ฉกไม่หมาน้ำกันแล้วลูกก็ให้ทั่วโลก ทั่วประเทศอืม อยู่ทุกหม่องทุกแก่ไปลูกศิษย์ลูกหาพอมาทุกผู้ทุกคน ให้อธิษฐานจิตปาเสียมีบุญความถางน้ำขันแล้วลูกเด้อพอไปพ่อให้ อืมให้ไม่ฉกไม่ดักไม่ฉกไม่หวานให้เงินไหลมาให้ทองไหลมาเมืองนี่ให้เงินไหลเข้ามาให้เงินไหลเข้ามาแล้วลูกเด้อ
ครับ
เออ
สาธุสาธุ
ตอนมีขีดลงหมองกลางเอ็ดสิเป็นคือเลขแปดนี่นะเบิ่งน่ะ เมื่อกี้ปูหลุดปากมาได้แปดแปด
ทีละคนทีละคน
แปดแปดหก
เออมันสิเป็นอ่าเลขอ่า โอ้มันก็มืดเนาะพี่น้องเนาะก็ที่เนี่ยก็เจวันเพิ่นว่าแปดแปดหกเนาะอยู่ข้างใต้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าป้ายน้ำตก
เห็นบ่จ้า เห็นบ่เป็นคือเลขแปดบ่
อืม เห็นแต่ตัวเอสนะครับ
จ้าตัวเอสแต่ว่าสิมีขีดดำๆนี่นะ
เออโอ้ขีดอ่าขีด
ขีดขีดผ่ากลางคือจังมันเขาเอิ้นว่าอิหยังก็
อืม ขีด
ตอนแรกคืออิหยังว่าแอนแอนน่ะนะแอนน่ะ
อืม
มันมันแอนน่ะ
โอ้ตัวนี้
จ้า
โอ้ครับผมเข้าใจแล้วข้าว่าสั่นข้าว่าตัวนี้
อืม
จ้า
อืม
แอน
เอาก็ เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะนะครับเนาะพิจารณาเบิ่งไปนำกัน แปดแปดแปดหกเนาะ
จ้า
อืมกันได้กันได้นะครับเนาะ
เห็นไหมเนาะเจวันเอ้ย
ซูมเข้าไปจ้า
ดูไม่ได้เลยกล้องตรงนี้ก็ไม่ได้
กดกดแตะกดแตะแล้วซูม จ้าซูม
ไม่เป็นไรค่ะเอาเอาคำพูดเจวันก็ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวถ้าวันวันจะไอ้นี่ให้ดูนะคะ กล้อง กล้องมันจะ นี่เนาะ
จ้ะโอเค
อ่าอ่า
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกค่ะเจ๊วันเฮาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเลยจ้าเด้อเอาสรุปกันเลย สรุปแล้วเลขอยู่น้ำตกมันตัวใดฮึเจ๊วัน
ไอ้สิเป็นราคาหก หกเก้าจ้ะแต่ว่ามันสิคือตัว S เนาะอันข้างหน้ามันสิเป็น S คล้ายๆว่า and นะจ๊ะ and ขีดตรงที่แล้วก็จั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตามนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ถ้าเราก็ถ้าเราก็ถ่ายรูปก็ได้
จ้ะ
รถนี่ล่ะรถคันแดงแล้วไปยืนกินของอยู่เซเว่นว่าซั่นวันนี้รถแล่นไปก่อนแหมรถปูนั่นแหม
อื
แล้วก็แม่สมพรโทรมาเมื่อวานนี่แล้วว่าแม่เอ้ยจักฝันดีหรือบ่ดีดอกว่าซั่นเราขี่รถแดงไปลูกชายเป็นผู้ขับรถแดงปูนี่ว่าซั่น้
ม โอ
แล้วมีแป้นมีไม้แผ่นหนึ่งขาละแผ่นยายสมพรล่ะย้านย้านว่าซั่นเลยลงรถย้านหลายอะนะย้านตกเหวว่าซั่นแล้วว่าย้านมันตกมันมันเป็นไม้แผ่นเดียวแล้วว่า ลูกชายก็เลยขี่ไปไปรถแม่บ่ขี่นำดอกย้านว่าซั่นว่าย้านตกว่าซั่นบัดนี้ลูกชายเลยขับไปว่าซั่นขับผ่านได้แม่เกียบเลขรถตู้นั่นล่ะเฮาพิจารณาเบิ่งนำแต่ว่าอันที่เพิ่นเว้าปัญหามื้อนี้ก็คือหอปู่ชีปะขาวเลขที่เท่าไหร่แล้วก็ระวังหกไข่มดแดงก็เจ็ดสิบบาทคือเก่าเท่านั้นล่ะ เพียงแต่ว่าอันนี้คือความฝันสองคนมีแม่สมพรกับไอ้หงวน ฝันฝันคือกันฝันเกี่ยวกับรถแดงปูแล้วก็แม่ครูก็ไปเอาเลขสมุดไปเอาเล่มมันนะเล่มมาแล้ว
เต็มก็คือมาหมู่บ้านพอดีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะมามื้อวานนี่พอดี ปู่ก็พาขี่รถตากฝนเสยหมู่บ้าน <laughs> เออนี่ล่ะหาบางเที่ยบางที่หามันแม่นเนาะนั่นล่ะเฮาก็สรุปเท่านี้เพราะว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายนะ
ครับผม
อืม
เอาก็ตามนั้นนะครับเด้อ
อ่า
เดี๋ยวนะเบิ่ง
โศกๆมันๆร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนมื้อนี้อ่า
อ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะโชคดีโชคดีเด้อ
ปู่ก็สรุปให้แล้วเด้อค่ะเด้อจั่งมาตามกันเบิ่งจ้า
โค้งสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องก็
ปู่สรุปตัวเลขให้ก็
เบิ่งเอาแล้วก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ
มีส่ำนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แอดมินก็ฟ้าวเฮ็ดคลิป
ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง
มักก็
ก็อาจสิบ่สมบูรณ์ปานใดก็อาจสิขลุกขลักขะ
จั่งจัดบ่มักก็ผ่านค่ะ
ก็ย้านพ่อแม่พี่น้องบ่ทัน